ตอนที่ 7 หยั่งเชิง ดิฉันชื่อชมจันทร์พิสุทธิ์สกุล เรียนจบทางด้านศิลปกรรมจากฝรั่งเศส ถนัดงานวาดรูปลงสี มีความอดทนมุ่งมั่น นี่คือความสามารถของดิฉัน ส่วนเรื่องทำประโยชน์คงต้องแล้วแต่เจ้าของซึ่งเป็นผู้บริหารว่าจะมอบหมายให้ดิฉันในฐานะพนักงานระดับล่าง สร้างสรรค์สิ่งใดให้กับฟาร์มแห่งนี้ดี ชมจันทร์ยิ้มหวาน แต่แววตากลับไม่หวานเหมือนรอยยิ้ม เธอมาสมัครงานในตำแหน่งงานเล็กๆ เน้นสร้างสรรค์งานศิลปะ ในใบสมัครก็เขียนไว้ชัด จะเอาประโยชน์ยิ่งใหญ่อลังการจากเธอ คงจะไม่สมสถานะหน้าที่การงานและเงินเดือน คนฟังถึงกับมุมปากกระตุก วาจาจัดจ้าน แสดงถึงความมั่นใจในตัวเองสุดฤทธิ์ ก็ไม่แปลก ไปอยู่เมืองนอกมาตั้งหลายปี จะให้เงียบๆหงิมๆได้อย่างไร แบบนี้สิ ถึงจะสนุก หมายความว่า ถ้าให้ทำอะไรก็ทำได้ทุกอย่าง ไม่ปฏิเสธ ค่ะ คนฟังยกยิ้มเล็กน้อย รับรองด้วยเกียรติของลูกชายเจ้าของไร่ว่า เธอจะได้ทำทุกอย่างตามที่ลั่นวาจาไว้ เขาจะรอดูว่าเธออดทนเป็นเลิศแค่ไหน ถึงขนาดที่ว่าปางตายก็ยังไม่ร้องขอชีวิตหรือเปล่า มีแฟนหรือยัง เอ๊ะ คำถามเกี่ยวกับการทำงานยังไงคะ ถามล้วงเข้ามาถึงเรื่องส่วนตัว จะให้ไว้ใจง่ายๆก็คงแปลก แต่ดูท่าทางคนถามแล้วก็ไม่ได้มีสีหน้าหื่นกระหาย ว่าแต่เธอไม่เห็นแววตาเขานี่ จนป่านนี้ถอดแต่หมวกยังไม่ยอมถอดแว่น ก็จะได้รู้ไว้ว่าไม่มีภาระหรือต้องห่วงใครเวลารับงาน บางครั้งงานอาจจะเยอะมากจนไม่มีเวลาทำอย่างอื่น แม้แต่คุยโทรศัพท์ หรืออาจไม่ได้พักเพราะต้องโหมงานหนักทั้งวันทั้งคืน คนถามรู้ความหมายแฝงในสิ่งที่ตัวเองพูด ผิดกับคนฟังที่ไม่ได้คิดไกล ที่นี่เป็นธุรกิจที่กำลังเติบโต เป็นเรื่องปกติที่จะมีงานล้นมือ อ๋อ ฉันไม่มีคนรักหรอกค่ะ มีเวลาให้กับการทำงานเต็มที่ ฮะ เป็นไปได้ยังไง เรียนถึงเมืองนอก ไม่น่าเชื่อ เขายังแอบคิดว่า เพราะเธอมีคนรักจึงหนีงานแต่ง เชื่อเถอะค่ะ ฉันยังไม่มีคนรักจริงๆ คราวนี้เธอส่งยิ้มหวานให้ ความหวานพร่างพราวไปทั้งดวงหน้า หวานไปจนถึงดวงตา ทำให้คนจ้องหาเรื่องถึงกับตกตะลึง นราธิปหายใจไม่ทั่วท้อง ถ้าวันนั้นเธอยอมเข้าพิธีแต่งงาน เขาอาจทิ้งตั๋วเครื่องบินขากลับ และยอมสละเวลาเล็กน้อยเพื่อเข้าหอก็เป็นได้ ถ้างั้นก็ดี เรื่องอื่นไม่มีปัญหา จะติดก็แค่นิดเดียว ชายหนุ่มเปิดเอกสารแนบท้ายใบสมัครที่เป็นสำเนาหนังสือเดินทางของเธอ บัตรประชาชนล่ะ คือมันหาย ฉันถูกกระชากกระเป๋า ใช้พาสปอร์ตแทนไม่ได้เหรอคะ หญิงสาวหน้าถอดสี ถ้าเธอไม่ได้งานเพราะเหตุนี้คงได้แต่เจ็บใจตัวเอง จะว่าได้มันก็ได้ แต่ฉันอยากได้บัตรประชาชนมากกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าวันไหนว่างก็ไปทำใหม่เสีย สมัยนี้ทำได้ทุกที่ ส่วนไอ้สำเนาเนี่ยมันไม่ชัด เดี๋ยวค่อยถ่ายเอกสารใหม่ก็แล้วกัน ว่าแล้วนราธิปก็ขยำสำเนาหนังสือเดินทางทิ้งลงถังขยะ ชมจันทร์ไม่ได้เคลือบแคลงใจเรื่องภาพไม่ชัด เพราะกรกฎพริ้นจากรูปที่ถูกส่งผ่านแชทในโทรศัพท์ แต่ที่น่าแปลกคือ เขาแบมือมา คะ เอาพาสปอร์ตเล่มจริงให้ฉัน เดี๋ยวจะให้คนเอาไปก๊อปปี้ทำแฟ้มประวัติพนักงาน นราธิปกระดิกนิ้วยิก เร่งเธอให้ส่งสิ่งที่เขาต้องการ อ๋อ ค่ะ เอาเป็นว่า ฉันรับเธอเข้าทำงาน เริ่มงานมะรืนนี้เลย กลางเดือนพอดี จะได้คิดเงินเดือนง่ายๆ ชมจันทร์ยิ้มกว้างจนเห็นฟันขาวเรียงสวย ทำคนมองชะงักตราตรึงเป็นครั้งที่สอง จนต้องกระแอมในลำคอเพื่อเตือนตัวเองให้ตั้งสติ ขอบคุณที่ให้โอกาสค่ะ มีอะไรจะถามไหม ไม่มีค่ะ หญิงสาวตอบอย่างรวดเร็วพร้อมส่ายหน้า ไม่สงสัยบ้างเลยเหรอ ว่าฉันจะจ่ายเงินเดือนให้เธอเท่าไหร่ ไม่ค่ะ เท่าไหร่ก็เท่านั้น จันไม่มีปัญหาเรื่องเงิน ใจใหญ่จริงแม่คุณ นราธิปคิด พร้อมกับพยักหน้าช้าๆ กดเครื่องคิดเลขใกล้มือ หันให้หญิงสาวดู นี่คือค่าแรงตามกฎหมาย ที่ฉันจะจ่ายให้เด็กจบใหม่ที่เพิ่งทำงานในวุฒิปริญญาตรี เป็นราคาสำหรับคนที่มีที่พัก หรือเป็นคนท้องถิ่นของที่นี่ แต่เท่าที่ฉันรู้จากกรกฎ เธอต้องการงานที่มีทั้งที่พักและอาหาร3 มื้อ เพราะฉะนั้น ชายหนุ่มหันเครื่องคิดเลขกลับเข้าหาตัวเอง แล้วกดลบเป็นเปอร์เซ็นต์ จนได้จำนวนเงินที่พอใจ แล้วจึงหันหน้าจอตัวเลขกลับมาทางหญิงสาว ชมจันทร์พยักหน้ารับทราบ เงินเดือนของเธอถูกหักออกไปราว 40% ซึ่งไม่ได้หนักหนาเมื่อมองว่ามันคือค่าที่อยู่ที่กิน ฉันจะแจกแจงในส่วนของรายได้และค่าใช้จ่ายให้เธอฟังคร่าวๆ แค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ถ้าไม่เข้าใจก็ให้ไปถามฝ่ายบุคคลเพิ่ม ค่ะ เริ่มจากค่าใช้จ่ายกันแล้วกัน ที่นี่มีห้องอาบน้ำรวมให้ใช้ฟรีเป็นสวัสดิการ พนักงานสามารถไปใช้ด้วยกันกับคนงานของแปลงดอกไม้ ห้องน้ำชายและหญิงจะอยู่ห่างกันไม่ต้องห่วงว่าจะมีใครแอบดูหรือไม่ปลอดภัย ส่วนค่าน้ำและค่าไฟในห้องต้องจ่ายเองราคาตามบิลของการไฟฟ้าฉันไม่บวกกำไร ไม่ต้องจ่ายค่าอะไรเพิ่มนอกจากว่าเธอจะทำมิเตอร์พัง นราธิปหยุดพูดแค่เสี้ยววินาทีเพื่อมองดูสีหน้าของคู่สนทนา เมื่อชมจันทร์ไม่มีท่าทีสงสัยเขาจึงพูดต่อ พวกรายได้จากการขายชิ้นงานในเรือนกระจก ทุกชิ้นที่เป็นฝีมือของเธอซึ่งเป็นพนักงานประจำกินเงินเดือน ถ้าขายได้มีค่ากำลังใจให้ชิ้นละ 10% จะขายได้มากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับฝีมือและฤดูการท่องเที่ยว ถ้าเธอพอใจกับตัวเลขที่ฉันบอกก็เซ็นสัญญาและเริ่มงานได้เลย ทดลองงาน3 เดือน ถ้าไม่ผ่านก็กลับบ้านทันทีไม่มีต่ออายุ หญิงสาวกลืนน้ำลาย เจ้าของที่นี่คล้ายจะใจดีแต่ก็แอบโหด ตกลงค่ะ ฉันพร้อมเริ่มงานตามวันที่คุณบอก ต้องกลับไปเก็บข้าวของที่เชียงใหม่ก่อนหรือเปล่า เขาหมายถึงที่บ้านของกรกฎ ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวหาซื้อเอาจากตลาดแถวนี้ หลายวันนี้เธอก็ใช้แต่เสื้อผ้าของกรเกตอยู่แล้วของตัวเองมีแค่ชุดที่ซื้อจากสนามบิน แต่ถ้าได้งานประจำแบบนี้ก็ควรต้องมีเพิ่มอีกหลายชุดหน่อย ก็ดี รวยเหลือเกินนะแม่คุณ ช่างเหลือกินเหลือใช้สมฐานะพ่อ ในที่สุด ว่าที่เจ้านายก็ยอมถอดแว่นให้เธอได้เห็นใบหน้าเต็มๆฉันว่า ฉันคุ้นหน้าเธอนะ เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า เขาแค่อยากลองหยั่งเชิงว่าเธอจะจำหน้าอดีตว่าที่สามีได้หรือไม่ ยังไงต้องเคยเห็นเขาจากในรูปถ่ายบ้าง ก็ที่สนามบินไง ฉันเหยียบเท้าคุณ ขอโทษอีกครั้งที่ทำให้เจ็บตัวค่ะ ชมจันทร์ทำหน้าแหย่ ที่จริงก็ไม่อยากให้เขาจำได้ ไม่ใช่ตอนนั้น หมายถึงที่อื่นเวลาอื่น หรือ อาจจะก่อนหน้านั้น ต้องพูดให้ชัดเจนขึ้นอีกเผื่อว่าเธอจะนึกออก บนเครื่องบินมั้งคะ ที่นั่งของเราติดกัน ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นคงไม่มีเพราะฉันเพิ่งกลับจากปารีสไม่ถึง24ชั่วโมงไม่เคยเจอกับคุณหรอก ชมจันทร์ระแวงว่าเขาอาจหาเรื่องจีบเธอแต่จากแววตาก็ไม่ได้เจ้าชู้หลุกหลิก หรือเธอจะคิดมากไป ถ้างั้นก็ช่างเหอะ หน้าเธอคงโหล เขาลุกจากเก้าอี้ตรงไปหากรกฎทันที อีกแล้วนะตานี่ ปากคอเราะราย เฮ้ยตื่น ออฟฟิศจะปิดแล้ว นราธิปเอาเท้าสะกิดไปที่ขาเพื่อน คนงัวเงียสูดน้ำลายแล้วตามด้วยหาวปากกว้าง ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนวะ กรกฎหาวรอบที่สอง เกดอะ ฉันจะรู้ไหมว่าน้องแกอยู่ไหน คงเดินเล่นอยู่แถวนี้ละมั้ง ตั้งแต่เข้ามานอกจากปริชาติกับชมจันทร์ก็ยังไม่เห็นผู้หญิงคนอื่น กรกฎพยักหน้าหงึก ขับกลับไม่ไหวหรอก นอนนี่แหละ ฉันให้ที่บ้านเตรียมห้องให้แล้ว นราธิปชักชวนอย่างที่ตั้งใจไว้ ก็ดีเหมือนกัน เมื่อเช้าฉันตื่นเช้ามาก กลัวมาไม่ทันแกเข้าไร่ กรกฎรู้ว่าเพื่อนจะเข้าสำนักงานเคลียร์งานแค่ครึ่งวันเช้าส่วนครึ่งบ่ายจะเข้าไปตรวจตามจุดต่างๆในไร่ โทรตามเกตสิฉันหิวแล้ว นราธิปเร่งเพื่อนเขาอยากเข้าบ้านเต็มที กรกฎยังมึนคล้ายตื่นไม่เต็มที่ แต่พอปรับสภาพได้ก็หยิบโทรศัพท์เดินออกไปที่หน้าสำนักงานเพื่อเห็นน้องสาวจะได้กวักมือเรียก เจ้าของสถานที่เดินตามเพื่อนออกไปเป็นคนที่สอง ชมจันทร์จึงเดินตามโดยลืมว่าหนังสือเดินทางของเธอยังอยู่ในห้อง รถวอลโว่คันใหญ่แบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่อยๆแล่นตามรถกระบะคันเก่าสำหรับใช้งานในไร่ ไม่กี่นาทีก็ถึงเนินเล็กๆมองตรงไปมีบ้านไม้หลังใหญ่สไตล์โมเดิร์นตั้งสวยเด่นเป็นสง่า ด้านล่างของตัวบ้านยกสูงจากพื้น มีบันได 3-4 ขั้นให้ดูเก๋ ยิ่งเข้าไปใกล้ก็ยิ่งมองเห็นความสวยงาม มันดูสวยแบบไม่หวือหวาแต่ก็เรียบหรูอยู่ในที เก๋ไม่ได้มาที่นี่นานบ้านใหญ่ขึ้นเยอะเลยค่ะพี่ทิพย์ พี่ปลูกบ้านใหม่เพิ่งเสร็จเมื่อ2 ปีก่อนนี่เอง ถ้าเกดชอบไว้มาเที่ยวอีกสิ หลังนี้พี่ให้ช่างกั้นห้องเอาไว้หลายห้องเลย มันกะสร้างทีเดียวเผื่อมีลูกแต่สงสัยจากเก้อ กรกฎจิกกัดพอหอมปากหอมคอไม่ได้สะทกสะท้านกับการถูกเพื่อนตวัดสายตาใส่ มีอะไรกันเหรอคะ หรือว่าพี่ทิพย์จะแต่งงาน กระเกดยังไม่คิดว่าผู้ชายพวกนี้จะยอมทิ้งความโสด ไอ้กฎมันปากหมาพูดไปเรื่อย พี่มีแฟนที่ไหน จะอยู่ขึ้นคานเป็นเพื่อนมันนี่แหละ แค่ฟังกระเกตก็ร้องอ๋อในใจ ถ้าอยู่แบบพี่ชายเธอก็ไม่สมควรมีเมียหรอก ผู้หญิงที่ได้ไปมีหวังน้ำตาเช็ดหัวเข่าวันละหลายเวลา ใครจะอยู่กับแก ฉันเจอเนื้อคู่แล้วเว้ย กรกฎส่งยิ้มมีเลศในให้ และเพื่อนสนิทก็รู้ทัน ฝันไปเถอะมึง นราธิปแค่นหัวเราะอยู่ในใจ คุณทิพย์มากันแล้วเหรอคะ อาหารเพิ่งเสร็จเลย จะให้ป้าตั้งสำรับในห้องอาหารหรือที่ระเบียงดี สาวไม่น้อยวัย50ปลายเดินยิ้มแย้มเข้ามา สวัสดีครับป้าจัน กรกฎไหว้คนเก่าคนแก่ของที่นี่ ป้าจันหรือจันเป่งเป็นคนงานในไร่ตั้งแต่นราธิปยังไม่เกิด ตอนนั้นเจ้าของคือตาอิ่มพ่อของเอมิกาหรือคุณตาของชายหนุ่ม เมื่อก่อนที่นี่ยังเป็นที่ดินผืนเล็กมีแค่แปลงดอกไม้ไม่กี่แปลง อยู่ด้วยกันนานวันจันเปงอายุมากขึ้นนราธิปจึงให้เลิกทำงานหนักเปลี่ยนมาดูแลความเรียบร้อยในบ้านแทน สมัยยังสาวจันเปงเคยมีคู่ชีวิต แต่อยู่กันไม่นานสามีก็นอกใจไปมีคนอื่น เธอเข็ดขยาดกับการใช้ชีวิตร่วมกับผู้ชายจึงเลือกที่จะปิดใจแล้วก้มหน้าทำงานที่ไร่ดอกไม้เรื่อยมา ช่วงวัยรุ่นนราธิปเดินทางไปมาระหว่างกรุงเทพกับเชียงรายบ่อยๆก็ได้จันเป่งคอยดูแลเหมือนเขาเป็นลูกชายของเธอ และด้วยความที่เติบโตในเมืองหลวงจันเปงจึงใช้ภาษากลางแทนภาษาท้องถิ่นเวลาคุยกับเขา ทำให้เห็นว่าจันเปงรักและเอ็นดูชายหนุ่มมากมาย สวัสดีค่ะคุณกรกฎ จันเปงยิ้มกว้างขึ้นเมื่อเห็นสองสาวไม่คุ้นหน้าหลงดีใจคิดว่าเป็นคนรักของทั้งสอง อะไรครับป้าจัน พอรู้ว่าเป็นเกตทำหน้าผิดหวังขนาดนั้นเชียว กรกฎอดหยอกสาวสูงวัยไม่ได้ น่าน้อยใจนะคะที่ป้าจันจำเกตไม่ได้ กระเกตแซงทำหน้าเศร้า โธ่ ก็คุณเกตสวยขึ้นตั้งเยอะ ป้าก็นึกว่าพวกหนุ่มๆจะมีข่าวดีพาใครมาเปิดตัวให้ชื่นใจซะอีก กรกฎชอบใจ เขาเองก็อยากเปิดใจจะขาดแต่ติดที่ชมจันยังไม่รู้ตัวนี่สิ สงสัยคงต้องมาหาบ่อยๆแล้วคนนี้ใครคะ น่ารักจิ้มลิ้มเชียว จันเปงถามสาวสวยอีกคนที่ยกมือไหว้เธอเช่นกัน พนักงานใหม่ครับป้าจัน นราธิปชิงพูดก่อนใคร ชมจันครับป้าเป็นเพื่อนของเกตผมเพิ่งพามาสมัครงานกับไอ้ทิพย์ วันนี้เป็นแขก มะรืนเป็นลูกจ้าง ไปกันดีกว่าครับป้าจันผมหิวแล้ว วันนี้อากาศดีตั้งโต๊ะที่ริมระเบียงก็แล้วกัน ชายหนุ่มโอบเอวอุบอวบตามวัยของจันเปงพาเดินขึ้นบันไดหน้าบ้านไปอย่างยิ้มแย้ม น้องจันอย่าคิดมากนะ เพื่อนพี่มันก็ปากเสียแบบนี้แหละปากไวกว่าทุกส่วนในร่างกาย ชมจันยิ้มสู้ ตั้งแต่เจอนราธิปเธอก็โดนแซะโดนแขวะไปหลายรอบ ดูท่าอยู่ไปอีกหน่อยก็คงชิน